PCX 160ครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 30 วัตต์นะครับขาวต่ำเหลืองสูงนะครับผม ตำแหน่งนะครับใต้ไฟแบบนี้นะครับผม แปลงสายยึดใต้ไฟไม่เจาะรถนะครับ แสงนะครับก็จะวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับผม เรามาดูแสงอื่นนะครับ แสงไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับ อันนี้จะเป็นสูงเหลืองขาวต่ำนะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นสูงอย่างเดียวนะครับก็คือจะมีสวิตช์แยกให้นะครับ ไว้ต๊อปไฟสูงนะครับผม ถ้าเราไม่เปิดนะครับก็จะต๊อปได้นะครับผมใช้ได้แทนแตรเลยนะครับรถเห็นเราชัดเจนแน่นอนนะครับ ดูกระบะท้ายซอยนะครับ ประมาณวงแสงนะครับก็ชั้น2ชั้น3นู่นนะครับ ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน6 เดือนเต็มครับผม ดูสปอตไลท์ดูที่แสงด้วยนะครับผม